วันนี้เช้าวันที่ 8 ใช่ไหมครับมิ วิวด้านนอกนะครับ โอ้บ้านสวยงามมาก อีกประมาณชั่วโมงเราจะถึง กรุงปรากแล้วนะครับ ประเทศ สาธารณรัฐเช็ก โอเค อาหารเช้านะครับ มีขนมปังให้2ก้อน แล้วก็บรรดาพวก แยมต่างๆ ชีสนะครับ แล้วก็มี snack เป็น แวนแน่นะครับ อะไรนะเวเฟอร์ของเวียนนา แล้วก็ มี apple juice นะครับ โอเค ต่อไปเป็นกาแฟ เอ้ยนี่ไม่ใช่นี่ชาของมันมี กาแฟนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารีบทานเสร็จแล้วเราจะรีบเปลี่ยนชุดแล้วนะครับอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใกล้ๆถึงแล้วต้องปลุกไอ้ตัวเล็กอีก โอเคนะครับ ชมวิวข้างนอกกันไปก่อน โอ้ นี่นะครับผ่านเห็นวิวลำธารด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นดงต้นสนเยอะมาก มีลำธารอีกไหม เหมือน feeling เหมือนเขาค้อเนาะ เห็นตรงเนี้ย เห็นไหมครับ โอ้โห นี่มีลำธารผ่านกลาง เห็นแวบๆ นี่ ชัดเลย โอ้โห จะมีบีเวอร์ไหมเนี่ย โอเค
อันนี้ก็เป็นรถไฟขบวนที่เรานอนมานะคะ แต่ตอนนี้เราถึง เมืองปรากแล้วค่ะ ประเทศสาธารณรัฐเช็กนะคะ
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะออกจากสถานีรถไฟ
นี่ครับปราฮา
เราเห็นเมืองที่แตกต่างเนาะเขาจะไม่ใช้คำว่าปรากเนาะเขาใช้คำว่าปราฮา
โอเค โอเค สัมภาระพร้อมเตรียมตัวครับ เรา
ตอนนี้
ตอนนี้เรามาถึงโรงแรม Meet Me เรียบร้อยนะครับ ได้ห้อง 406 ครับ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเคครับ
อ่า
ถึงห้องเรียบร้อยแล้วห้องเป็นไงบ้าง เราเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าเลยดีกว่านะฮะ เราก็จะเจอห้องน้ำเนาะ มันจะแยกตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ มี อันนี้ให้ที่เป่าผมไว้นี้ ผ้าเช็ดตัวพร้อมกับเครื่องทำความอะไรนะฮีเตอร์นะครับ มีแก้ว3ใบไว้บ้วนปาก นี่ก็ตกแต่งหน้าตรงนี้
เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้สถานีมากๆนะคะ เดินประมาณ 300 เมตร
ไม่ถึงด้วย
ไม่ถึง คือถ้าจากข้างหน้าเนี่ยประมาณ100 เมตร
นิดเดียวปุ๊บก็ถึง่เลยจาก
ใช ก็ถึงเลยนะคะ
นี่ลงมาโอเคนะครับห้องที่2ครับตรงนี้
เราจองเป็นห้องแบบ triple room นะคะ ก็คือจะมีเตียงที่เป็นเตียงใหญ่เตียงหนึ่งนะคะ แล้วก็
เตียงหนึ่งเดี๋ยวขอดูห้องน้ำ จะได้เข้าไปที่ห้องทีเดียวอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับจะแยก ก็มีล้างหน้าได้ทั้งสองห้องเลยนะครับแล้วก็มีชักโครกห้องน้ำทุกอย่างยังใหม่เลยเนาะ ใหม่กิ้งเลยอะมามิ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับอ่ะต่อ
เพดานก็จะตกแต่งด้วยเป็นหลอดไฟนะคะ
หลอดไฟแบบนี้นะครับ
แล้วก็เตียงจะเป็นเตียงใหญ่2 เตียงเตียงใหญ่1เตียง
ลง ยังใหญ่ ใช่
แล้วก็เตียงเล็ก1 เตียง
อ้าวมีตรงนี้ด้วยเหรอ
อ้าวทำไมมีใครมาอยู่
อ้าว มีใครอยู่ตรงนี้ อ้าว
มีใครมาอยู่แล้วอะ
นี่นะครับ Welcome in Prague
ห้องเรามีใครมาอยู่
เดี๋ยวดูข้างนอกนิดนึงก่อนสวยงามมากเลยอะวิวอะ
ได้เห็นวิวเป็นวิว
อันนี้เป็นสถานีรถไฟ
สวนสาธารณะใช่
แล้วก็สวนสาธารณะเนาะ โอ้เดี๋ยวตอนเย็นเรามานั่งเล่นกันที่นี่ดีกว่านะครับ โอ้
อันนี้ก็จะเป็นแบบของเมืองค่ะ
รถไฟฟ้า ใช่ไหมหรือรถอะไรสักอย่างอ๋อรถแต่ละสายเนาะ
ใช่ใช่ รถแต่ละสายนะคะ
โอเคครับ
แล้วก็ตู้ นี่ก็จะสามารถเปิดได้แล้วก็ล็อกรหัสได้ในเคสที่ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามากัน3คนแล้วเราแชร์ห้องกันเนาะเราก็จะแบบว่า
ต่างคนต่างใส่
ต่างคนต่างสายใช่
แล้วก็ล็อกของตัวเองไว้ได้นะครับ
นี่
โอเค
แล้วก็ใส่กระเป๋าไซส์ใหญ่ของเราได้พอดีเลย
นี่ครับ28 นิ้วเนาะเข้าไปพอดี
โอเคถือว่า work มาก ๆ เลยนะคะ ในราคาห้องละ 3,800 บาท เพราะเราจองล่วงหน้ามาเยอะ ถ้าเกิดเราจองล่วงหน้าน้อยๆ เมื่อกี้ลองกดดูห้องละ 6,000 กว่าบาท
โอ้
ใช่
โอเค
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมาถึงแล้วเราจองผ่าน Agoda มาเนาะตัดจ่ายบัตรเครดิตมาเลย แต่ว่าถ้าเกิด พอมาถึงตอนเช็คอินนะคะ เราก็จะเสียค่าภาษีเมืองคนละ 4 ยูโร เมื่อกี้เราจ่ายไปอีก 8 ยูโรเนาะ
โอเคของเด็กไม่ต้องจ่ายเนาะ
ของเด็กไม่ได้จ่าย
จ่ายแต่ผู้ใหญ่
ค่ะ
ของคนนี้ไม่ต้องจ่ายนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวสักพักเราจะไปชมเมืองข้างนอกกันละตอนนี้อากาศประมาณ10 หรือ 11 องศานี่แหละตอนเรามาถึงตอนเช้านะขณะนี้
ใช่ เพราะเราขึ้นมาสูงกว่าเวียนนาเนาะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9 โมงเกือบครึ่งแล้ว
ค่ะ
นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างนอก
บ๊ายบาย
ตอนนี้เราเดินออกมาจากโรงแรมนะครับไอ ชื่ออะไรนะแม่ลืมอีกแล้ว
Meet me 23
Meet Me 23นะครับ เลี้ยวซ้ายออกมานะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นสถานีรถไฟเนาะตอนนี้เรากำลังเดินไปที่อะไรนะ
Astronom อะไรวะนาฬิกาดาราศาสตร์นั่นแหละครับ โอเคเนาะ เดินไปประมาณ1 กิโลกว่าๆเพราะว่า
หิวข้าว
ไม่มีรถไปโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
เมื่อกี้บอกอิ่ม
บรรยากาศโดยรอบก็ประมาณนี้นะครับ
มันเป็นยังไงเนี่ย
โอเค อากาศดีมากวันนี้ครับ
ดีงามไปหมดเลยอ่ะดูตึกดีคะ
ตรงนู้นอ่ะ
แต่ตอนนี้เรามาเจอการแบบว่าวิ่งมาราธอนพอดีก็เลยแบบว่ามีการปิดถนนเนาะ
แต่คราวเนี้ย งาน อะไรนะมาโจนี่อะไรนะ
ใช
ชื่องานอะไรไม่รู้อ่ะแต่เป็นแข่งมาราธอนนะมีคนวิ่ง
่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารีบกันไปดีกว่านะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะต้องอ้อมอีกหรือเปล่า
โอ้ ได้ ใช่ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตรงโน้นนะครับ เพราะตอนนี้เขากั้นข้ามไม่ได้ <laughs> จริงเราจะต้องข้ามไปด้านโน้นอ่ะข้ามไม่ได้เราไม่รู้ว่ามีงานโอเค เหลือประมาณ500 เมตรจะถึงนาฬิกาดาราศาสตร์แล้วนะครับ จะเจอกันอีกทีตรงโน้นครับผม ถึงแล้วนะครับจัตุรัสตรงโอทาว เมืองสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นClock Tower นะครับเดี๋ยวเราไปดูนาฬิกาดาราศาสตร์กันตรงนี้เนาะโอ้แม่คราวนี้เราจะข้ามยังไงเนี่ยไม่หาทางข้ามก่อน ตรงนี้ได้มั้งที่เป็นเส้นแดงๆอ่ะน่าจะข้ามได้ โอเค เดี๋ยวไปดู หอนาฬิกาเนาะตรงนู้นกันนะครับไป นี่ร้านอะไรเนี่ย อะไรย่างหมูอ่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ ดูใกล้ๆหน่อยโอ้ใช้ฟืนเลย ว้าว อ๋อ
เลขอะไรพ่อ
เดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะลูก
อีก10 นาทีอะลูก
นี้เรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับนาฬิกาดาราศาสตร์ตรงนี้ ที่ Clock Tower ตรง Old Town นะครับ ที่เราเห็นใน YouTube มาตลอดนี่คือของจริง นะครับเดี๋ยวรอสักอีกประมาณ10 นาทีเราจะได้เห็นการ
อะไรนะ
มีตัวอะไรบางอย่างออกมานะครับ มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วโชแปง มา แล้วโชแปง
นักบุญออกมาแล้วนั่นนะ นี่เห็นไหมคุณหัวกะโหลกเขาพยักหน้าความตายต้อนรับทุกคน แต่คนอื่นจะส่ายหัวไม่เอา นักบุญมาครบเลยอะข้างบน
อ่า
หมดแล้ว ว้าว เอาให้จบให้จบ โอเค นี่นะครับหน้าร้านยาโร่นะครับ ที่เป็น เซรามิก figure ที่แบบแพงๆเนี่ยไปดูราคากันสิ ตัวนั้นนะครับเป็นผู้หญิงเล่นกีตาร์ 42,130 น่าจะเป็นโคโรนาของไอ้นี่นะครับของอะไรนะของเช็ก โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ พิพิธภัณฑ์นะครับ เบริสเปตานานะครับโอเค คีตกวีชาวเช็กนะครับที่ประพันธ์ symphonic poem ชุด The Moldau หรือว่าอะไรนะโมตาวานั่นเองนะครับเป็นผลงานโด่งดังของเขา นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ ข้างในห้อง นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูกันด้านในกันอีกทีนะครับตรงนี้มีเปียโนแสดงอยู่ด้วย ตรงนี้ก็แสดง มาตองมีอะไรบ้างเนาะ stand โน้ตนะครับต่างๆที่ น่าจะแสดงผลงานโน้ตเพลงต่างๆของสเมตานาไว้นะครับ นี่เป็นเปียโนที่เขาใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆกัน ดูมุมข้างนอกกันอีกที Secret โน้ตต่างๆทั้งนั้นเลยหรอ เราจะไปดูมุมที่มองเห็น แม่น้ำนี่ตรงนี้มองเห็นวิวของสะพานชาวพอดีเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำวอตาวานะครับ อะไรสักอย่างแต่ตรงนี้เป็นแม่น้ำวอตาวา นี่เลยนะครับ มีเรือกำลังล่องอยู่ด้วย โอเคครับ โอเค นะครับ ตรงนี้เป็นไม้มาตองของสเมตานานะครับทำ สวยงามมาก นี่นะครับ My Country นะครับชุดนี้เลย ที่สเมตานาแต่งเพลง ชุดวอตาวานี่วอตาวา ลำดับที่2เมื่อปี 1874 นะครับ โอเค อันอื่นเป็นภาษา เช็คอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> อ่านภาษาเช็คออกไหมชูแปงป้าอ่านไม่ออก เดี๋ยวป้าขอดูโน้ตแป๊บนึงลูกขอดูโน้ตก่อนครับ เพลงนี้ก็แต่งสื่อถึง เอามือออกมาสิจ้า เดี๋ยว ลองไว้ลองไว้ลองไว้ ลองไว้ก่อนลองไว้แป๊บนึง แป๊บนึงนี่เลย อันนี้คือใครเอ่ย conductor อ๋อ conductor คนแรกนะ Adopt Check อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอเค อันนี้เป็นโปรแกรมโน้ต นะครับ โอเคนะครับ
โชแปงเอาของเล่นมาไว้ที่แม่ โชแปง
เราได้ยินเพลง วอลตาวานะครับ Symphonic Poem ที่ ริมแม่น้ำวอลตาวา
แม่น้ำวอตาวา นะครับ
ว้า
เพลงนี้ สเมตาน่าแต่งถึงประเทศของเขานะครับชุดเนี้ย แล้วบรรยายถึงความสวยงามของแม่น้ำวอตาวาที่เรากำลังเห็นเนี่ยนะครับ สุดยอดมาก ของไทยก็จะมีเจ้าพระยาคอนแชร์โตเนาะของอาจารย์อะไรที่แต่งไว้นะครับ
ประทับใจนะเมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่ประทับใจรู้สึกเมืองสวย แล้วก็
โอเคนะครับ หลังจากเราไป อะไรนะ <laughs> museum ของสเมตาน่ามาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่สะพานชาร์ลนะครับ นี่ ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามี นักบุญตามขอบสะพานเยอะแยะมากน้อยแค่ไหน โชแปงตามมาเร็วลูก ไปเดินมาเลยโชแปงเดินมาเลย ดูที่ตรงไหน โอ้ นี่นะครับด้านนี้ โอเค เดี๋ยวไปหาจุดที่คนชอบไปรูปกันนะครับ
นั่นนะ มาคล้องกุญแจ
ไม่ใช่นี่คลองแต่ว่าที่จะเป็นรูปนักบุญ อันไหนไม่รู้เดี๋ยวเราหากันอีกทีนึงนะครับไปตามมาเร็ว มี วาดภาพนะครับแถวๆนี้ก็จะมีวาดภาพ
อ้าวโชแปงโชแปงเดินติดติดแม่เลย
แม่น้ำวอตาวานะครับ
อุ้ย
นี่นะครับ อันนี้อีกริมฝั่งหนึ่งนะครับ มีตรงไหนอีกเลยช่วยตามมาเร็ว โอเค จะเห็นว่าเป็นรูปปั้นนักบุญเยอะมากเลย แต่ก็มีปิดซ่อมเนาะสองรูปนะครับฝั่งนู้น
สวยมากเลยอ่ะ
โอเคมีรับวาดรูปด้วยเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคเดี๋ยวเจอแล้วเราถ่ายเพิ่มเติมอีกทีนะครับ ตอนนี้มาถึง
มี free hug ด้วย
มี อ๋อนี่ก็เป็นพระเยซูนะครับ ใช่ใช่ ไปเดี๋ยวเราเดินตรงไปก่อนไปลูกไป โอ้มีการแสดงดนตรีอะไรสักอย่างอ๋อแฮนด์ดรัม อ๋อ แม่ระวัง แค่นี้แหละพอละ ไปฝั่งนู้นก่อน อ๋อเขาขายซีดีด้วย โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ Lennon Wall นะครับ ที่ Prague เราดูรายการของอะไรนะ ของอะไรนะแม่โกเวนอะไรนะโกเวนโกใช่ไหมที่มาไป แต่เห็นว่ารูป จอห์นเลนนอนตรงกลางอะโดนแปะด้วยสติกเกอร์จนมองไม่เห็นเลยนะครับ
จะแปะทำไมเนี่ย
ไม่แน่ใจจะสื่อถึงในมุม art หรือว่ามุมไหนกันแน่เห็นมีบางคนก็ยังไปเขียนอยู่นะ
Of Freedom Energy
มีไปเขียนไปอะไรอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่รู้ว่าตรงนี้ในมุม Freedom เนี่ยคืออะไร โอเค ไปครับถือว่าเป็นสีสันแล้วกันเนาะในปรากที่เรามาเห็น โอเคครับไป
เดี๋ยวไปตามหาเพนกวินกันต่อ
เป็นขึ้นเหลืองโอเคนะครับตอนนี้เวลาประมาณทุ่มเกือบครึ่ง
ทุ่มเกือบครึ่งนะคะ แต่แดดยังจ้าอยู่เลย วันนี้ดูพยากรณ์มาแล้วก็
เราอยู่หน้าอะไรสักอย่างมองไม่เห็น
พระอาทิตย์ตกประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ แต่อากาศหนาวมาก ตอนนี้น่าจะประมาณ 13-14 องศา
14 ใช่ได้แดด่ก็อุ่นหน่อยนะครับดูบรรยากาศโดยรอบตอนนี้นะฮะหน้าสะพานชาว
ใช
หรือชาวบริดนะครับ โอเค วันนี้เขามีแข่งมาราธอนนะเขาเก็บหมดละ
ใช่ตอนก่อนหน้านี้ที่เราข้ามไปอะค่ะ
แป๊บเดียวเก็บเร็วมากเลย เนาะ วิวมันยังไม่สวยเท่าไหร่เดี๋ยวเราถ่ายไปถ่ายกันอีกทีข้างในดีกว่านะครับโอเค
ใช่ ตอนที่เราข้ามไป ตอนนั้นคือคนเยอะมาก แต่ตอนนี้คือคนน้อยลงแบบถ่ายรูปเริ่มสวยแล้วเนาะ
โอเค
โอเค
มาเดี๋ยวไปเดินในเมืองกันต่อครับ <coughs> โอเคนะครับตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่ม นะครับ 20 นาฬิกา นะเวลาท้องถิ่นของกรุงปรากนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่หน้าโบสถ์ <coughs> สไตล์โกธิก Our Lady of อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทินหรืออะไรไม่รู้ตรงเนี้ยนะครับแถว Old Town เนาะ เราเดินมาทางนี้เราได้ดู ไอ้ Clock Tower
สองรอบ
สองรอบรอบที่สองก็ 2 ทุ่มพอดีนะครับ ตอนแรกก็ตอนเที่ยงนะครับตอนนี้แถวนี้ก็ ร้านรวงเยอะแยะเลยนะครับมีอาหาร เช็คอาหารสไตล์ต่างๆเต็มไปหมดตอนนี้ลูกชายเรา sleeping เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะกลับไปที่พักเพราะตอนนี้อากาศหนาวมาก โอเคนะครับตอนนี้ ทำอะไรถ่ายรูป
มีถ่ายรูปค่ะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปที่พักกันนะครับ
ขอหมุนหนึ่งรอบ